เราไปกินข้าวกันไหม
กินอะไรดีล่ะ
อ๋อ ผัดเปรี้ยวหวานไง
ผัดอะไรชื่อแปลกแปลกเปรี้ยวแล้วยังมีหวาน
ก็ เป็นคำผสมไง ผัดเปรี้ยวหวานเป็นคำผสมคำว่าเปรี้ยวกับคำว่าหวาน ผัดเปรี้ยวหวานไงไปได้ยินว่าอร่อยมากนะ เราไปกินข้าวด้วยกันไป
ความรักไอ้คำว่าความรัก มันเป็นทุกสิ่งมันเป็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในหัวใจ บางทีมีความสุข ไม่อยากจะลุกไปที่ไหนแค่อยากจะนอนเอนกายพักไปกับสายลม มันมีทั้งเหงาทั้งปวดร้าวมาเคล้ากับความขื่นขม มานั่งทอดถอนใจมันเป็นอะไรในโลกกลมๆที่วิบัติขึ้นมา
ไปพอแล้วไหม
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไปเลยไปหนึ่งไปหนึ่ง
มันร้อนเนี่ยไปไปไป
สนุกเลยอ่ะ ไปหนึ่ง
เฮียเดี๋ยวอาจารย์ติงด่า
โอ้อาจารย์ไม่ด่าหรอก
ไปไปไป
โอ้ไปไป
ไปไปไป
อย่าว่างั้นเดี๋ยวอาจารย์รู้อาจารย์จะด่า
ไปแล้ว
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เรา
ร้อนชิบหายเลย
ร้อนเนาะ
อาจารย์ขออนุญาตเข้าห้องครับ
อยากเอา
ทำไมถึงคาบเรียนแล้วไม่มาเรียน
ไอพวกผมเตะบอลอยู่ครับ
กำลังสนุกอยู่แล้ว
เออมันมากเลย
ยังไม่อยากมาเรียนแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์ให้ติดเอ็มนะ
อ๋อติดเอฟก็ดี
อาจารย์ไม่เล่นด้วยนะ
ขอโทษครับ
เอาอย่างนี้คาบนี้ให้พวกเธอไปหาคำผสมมาให้อาจารย์
คำผสมมันคืออะไรครับ
อาจารย์จะไปรู้เหรอในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะไปเอาเอง
รู้ไหม
กูไม่รู้สอนรู้ไหม
สาวรู้
ไม่รู้อ่ะ ถ้า พวกผมทำไม่ทันนะให้ส่งวันไหนครับ
ส่งวันศุกร์นะ ทำไม่ทันก็ติดเอฟนะ
โอ้ยัง
วันศุกร์เลยเหรอ
วันศุกร์เลยเหรอ
ทันมา
โอเคครับ
จะไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกัน ไป ไปโรงอาหารนะ เดี๋ยวเขาจะเรียก ดูก่อนทำไมใส่แมสทุกวันอ่ะ โควิดก็ระบาด ชีวิตนี่ยุ่งยาก
อาจารย์สั่งเหี้ยอะไรวะไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เลยเฮ้ยนก มึงไปไหนมาวะ
อ๋อเมื่อกี้ทำงานมาทำงานภาษาไทยมา
เออ ไอ้คำผสมมันคืออะไรวะอาจารย์เต็งสั่งให้กูทำเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อะไร อ๋อ เรื่องนี้เหรอง่ายนิดเดียวกูเพิ่งเรียนมาเมื่อเช้าเอง
เออ
เดี๋ยวก่อนถือกระเป๋าหน่อยมันหนักเดี๋ยวพี่อธิบายให้เขาฟัง
เออบอก บอกพวกกูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูอธิบายให้มึงฟังนะเดี๋ยว
ยังไง
เดี๋ยวอธิบายให้มึงฟังหลักการง่ายๆ
ทำไมกูงงจังว่าคำผสมเนี่ย
ร้อนก็ร้อนสั่งไหม
กูไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวพี่อธิบายฟัง
ดูมึงเอาอะไรมาเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรมี
ผ้าอนามัยนี่หว่า
มีแต่ขนมอ่ะ
อ๋อ
ถือนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เพื่อนๆเขาฟังอ่ะเขาจะได้รู้หลักการคืออะไร
เฮ้ยกดตัวกบกรรมเฮ้ยล่อเฮ้ย
เออ เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยเพิ่งจดมาเมื่อเช้าไง เห็นไหม
ไหน
นี่เคมีไม่ใช่
ไม่มันอ๋อมันอยู่อีก
อ๋ออีกหน้าอ๋ออีกหน้า
อ๋ออีนั่งนี่
นะมันรวม
อีกหน้าอีกหน้า
อ๋อ
กันเยอะ
เนี่ย อ๋อคำผสม
อ๋อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคำผสมเนี่ยบอกง่ายๆมันเป็นคำระหว่างคำสองคำผสมกันโดยคำสองคำนั้นจะเป็นคำทั้งเจ็ดชนิดน่ะรู้จักไหมคำเจ็ดชนิดคำนามสรรพนามพวกนั้นน่ะ
อ๋อ
โดยคำสองคำเนี่ยมันจะต้องมีความหมายและพอมาเอาผสมกันแล้วมันจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดช้าๆหน่อยกูฟังไม่ทัน
โอ้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็ได้มันเป็นหลักการง่ายๆอย่างเช่นเราเด็กอธิบายให้ฟัง เหมือนกับไอ้นี่ก็มีความหมายไอ้นี่ก็มีความหมายแล้วมันมารวมกันแล้วได้ความหมายใหม่ๆขึ้นมา
อ๋อ
มันไม่ได้ลูกใช่ไหม
รวมแล้วได้มึง
<laughs> อ๋อเหมือนกับเหมือนกับ คำสองคำใช่ไหมเหมือนกูบอกว่าถุงยาง
ใช่ใช่
อนามัย
เออแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่
อ๋อ
ถุงมันก็มีความหมายของมันใช่ไหมถุงมันคือถุงพลาสติกใช้ห่ออาหารพวกนี้อนามัยก็คือ้
อ๋อ โอ
สุขะ
โอ
ไม่ใช่สุขะเป็นสุขาภิบาลนั่นแหละ
้ โอ้ก็ประมาณแบบน้ำมันน้ำมันอะไร
อ๋อน้ำมันหอยโอ้
น้ำมันหอยอ๋อ
เออ
ยนี่แหละ
แบบนี้เหรอ
น้ำ
อ๋อรู้ละ
อ๋อ
น้ำมันก็คือน้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันพืชที่ต้มกินกับน้ำมัน แก๊สนั่นแก๊สโซฮอล์พวกนั้นแล้วก็น้ำมันหอยหอยก็คือพวกหอยแครงหอยพวกนั้นใช่ไหมมันรวมกันเป็นน้ำมันหอยมันกลายเป็นไอ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ตัวขวดนั่นแหละ
อ๋อกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งอ๋อ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้ว
โอเคผู้เข้าใจ
เข้าใจ
โอเคโอเคขอบคุณมากเพื่อน
เข้าใจ
เห็นป่ะ
เพิ่งเรียนมาเมื่อเช้า
โอ้ย สุดยอดว่ะหัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยขอบคุณมาก
เดี๋ยวโอ้ย ไปไปไป
โอเคโอเค
กลับละ
โอเคโอเค
งานเสร็จแล้ว มีความสุขเว้ยเอ๊ะมีแล้ว
โอ้กลัวมากเลย
ดีแล้ว
เดี๋ยววันนี้เล่นเต็มที่เลย
อาจารย์อยู่ไหมอาจารย์อยู่
อาจารย์ขออนุญาตครับ
อย่างนี้ครับ
มามาส่งงานที่อาจารย์สั่งไว้ครับ
เอามาดูหน่อยสิ
นี่ครับ
ใช้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็พอใช้ได้อยู่ มันก็เธอก็ทำไปง่ายๆนะ ไหนๆก็ทำมาแล้วลองยกตัวอย่างคำผสมมาดิ
ยกตัวอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
ของผมครับถุงยางอนามัยครับ
ผมนี่ลูกชิ้นทอดครับ ของผมน้ำมันหอยครับหอยยักษ์ครับ
น้ำมันหอย
ถือว่าเข้าใจนะเดี๋ยวอาจารย์จะออกออกสอบไปฟัง
โอเคโอเคครับ
ก็งั้นก็แค่นี้แหละจะไปไหนก็ไป